สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อสันตครครับ
สวัสดีครับผมชื่อเซนครับ
มาจากสีแล้วผม
มาจากสีแดง
เป็นประธานสีแดงครับผม
ปีนี้สีแดงเตรียมความพร้อมไงบ้างครับผม
เอ่อปีนี้กีฬาบอลก็กำลังเข้าชิงแล้วครับนัดหน้าเจอสีม่วงครับผม
เพจแล้วก็อันอื่นเพจน่าจะใกล้เสร็จแล้ว ส่วนพาเลทก็ซ้อมกันแบบขึงขัง แล้วก็กองเชียร์ได้เอาอุปกรณ์จริงมาลองซ้อมอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ค่อนข้างพร้อมแล้ว
แล้ว Concept สีแดงปีนี้เป็นไงครับผม
ปีนี้เรามาในกรุงเก่าอโยธยาครับ เดือดดาลกันเลย
แล้วกีฬาสีเนื่องใน แปดสิบ ปีอัสสัมชัญศรีราชา แตกต่างจากปีก่อนไงครับผม
ผมรู้สึกว่าปีเนี้ยความหลากหลายของแต่ละสีมากขึ้น ปีที่แล้วมันจะมีเนนอยู่สีเดียวอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ทุกสีเหมือนกันหมด ก็มีความหลากหลายดูสนุกสนานมากขึ้น
ขิงสีตัวเองหน่อยตอนนี้เรามีอะไรขายของบ้าง
อันนี้ผมไม่ค่อยรู้แต่คิดว่าสีแดงได้ความสามัคคีแล้วก็พร้อมเพรียงครับ น้องๆช่วยกันเต็มที่
ประธานน่าจะหล่อสุดมั้งครับ คิดว่า
อันนี้จริงใช่ไหมพี่
น่าจะใช่ครับ
โอเคครับผมปิดท้ายด้วยขอหนึ่งประโยคให้กับสีอื่นครับผมจากสีแดง
ปีนี้ขอทำให้เต็มที่ครับ
ก็ปีนี้สีแดงเจอกันครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ปีนี้สีอื่นเจอกันครับ
ครับผมขอบคุณครับเจอกัน เฮ้ยทุกคนตอนนี้ครับผมสีชมพูทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไหมสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเติ้ลครับผม
มาจากสีอะไรครับผม
สีชมพูครับ
สีชมพูตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมไงบ้างครับผม
ก็อย่างที่เห็นนะครับพาเลทผมมีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วสีชมพูปีนี้ Concept เป็นไงครับผม
Concept ผมตาม Friendship Over Victory เลยครับ ก็เด็กทุกคนรู้จักกันหมดเป็นหนึ่งเดียวกันครับ
เนื่องใน แปดสิบ ปีอัสสัมชัญศรีราชาสีชมพูมีอะไรโดดเด่นกว่าปีก่อนครับผม
ผมบอกเลยว่าโดดเด่นทุกปีสีชมพู แต่ปีนี้ผมบอกเลยว่า ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่สุด number one ครับ
ชัวร์ครับผมแล้วก็ขิงสีตัวเองหน่อยขายของเราตอนนี้สีเราเป็นไงบ้างครับผม
ก็กีฬาไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่หรอก แค่ชนะติดๆกันยาวๆ ส่วนพาเลทก็บอกเลยว่าพร้อมกันทุกคน เตรียมพร้อมเจอกันวันจริงเลยครับ
โอเคครับผมขอปิดท้ายด้วยหนึ่งประโยคจากสีชมพูครับผม
ชมพูที่หนึ่งในดวงใจครับ
ขอบคุณครับผมเจอกันครับไป let's go โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราอยู่ในกลางสนามฟุตซอลนะครับผมก็จะเป็นสีขาวกับสีฟ้านะครับผมที่แข่งฟุตซอลอยู่แล้วก็จะมีกองเชียร์เยอะแยะเลยแล้วก็ฝั่งนู้นด้วยเรามีเชียร์ลีดเดอร์สีขาวที่มาเชียร์การแข่งขันกีฬาครับผมทุกคนก็เป็นบรรยากาศกีฬาสีปีนี้ครับผมสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนาโนครับ
มาจากสีอะไรครับผม
สีขาวครับ
สีขาวปีนี้เตรียมความพร้อมไงบ้างครับผม
ก็ดูได้เลยครับ ลีดก็เต็มที่ครับ
แล้ว Concept ของสีขาวปีนี้เป็นไงครับผม
ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็สีขาวปีนี้ก็มาแน่ครับ ไม่ต้องห่วงครับ
แล้วเนื่องด้วย แปดสิบ ปีอัสสัมชัญศรีราชาสีขาวโดดเด่นจากปีก่อนไงครับผม
ก็โดดเด่นเพราะว่าเออผมเป็นกัปตันสีครับ
ขอขิงสีตัวเองหน่อยอยากบอกอะไรกับสีอื่น
ปีนี้สีขาวมาแน่ครับ ระวังไว้ครับ
จัวขอบครับเจอกัน สวัสดีครับมิดมิดชื่ออะไรครับ
มิตติกค่ะ
มิดมาจากสีอะไรครับผม
สีเขียวค่ะ
ตอนนี้สีเขียวมีการเตรียมความพร้อมไงบ้างครับผม
ก็เราซุ่มซ้อมค่ะ แล้วเราก็ เอ่อใช้คำว่าเราวางกลยุทธ์และวิธีที่แยบยลนะคะไม่สามารถบอกได้จริงๆค่ะ เพราะว่าไส้ศึกเราเยอะจริงๆนะปีนี้
แล้วเนื่องด้วย แปดสิบ ปีอัสสัมชัญศรีราชา สีเขียวแตกต่างจากปีก่อนไงครับ
เอ่อปีนี้นะคะเนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยเราวางแผนไว้หมดแล้วนะคะปีนี้เรามองว่าสีเขียวจะยิ่งใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬานะคะหรือ เพจนะคะกองเชียร์ leader เราจัดเต็มชุดใหญ่อลังการเวอร์วังรอชมค่ะ
โอเคครับผม ตอนนี้ขอให้มิดขิงสีตัวเองหน่อยขายของหน่อยว่าตอนนี้เรามีอะไรดีแล้วมั่ง
มี มิตติค่ะ
โอเคมิดปิดท้ายด้วยหนึ่งประโยคจากสีเขียวครับผม
หาทำไมสีเห็ดทีเด็ดอยู่สีเขียวค่ะ
นี่ชัวร์ครับผมของครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สีฟ้าครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อมิตรอุ้มค่ะ
ชื่อ
พี่ฟิวครับ
มาจากสีอะไรครับผม
สีฟ้าค่ะ
โอเค ตอนนี้สีฟ้ามีการเตรียมความพร้อมไงบ้างครับผม
คือตอนนี้ค่ะเราขอบอกเลยว่าสีเราตอนนี้ความพร้อม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว คือเตรียมพร้อมที่จะถึงกีฬาสีไม่ไหวแล้ว
แล้วสีฟ้า concept ปีนี้เป็นยังไงครับผม
Concept ของเราเป็นโมอาน่าครับผมเป็นเด็กสาวแห่งการผจญภัยในท้องทะเล เด็กสาวหมู่ชาวเกาะครับผมที่จะพร้อมมาที่จะมาพร้อมกับความมหัศจรรย์ของต่างๆของสีฟ้าครับผม
แล้วเนื่องด้วย แปดสิบ ปีอัสสัมชัญศรีราชา สีฟ้าแตกต่างจากปีก่อนไงครับผม
คือเรารู้กันอยู่แล้วค่ะว่าปีที่ผ่านๆมาค่ะสีฟ้าจะเป็นสีของบ้านเนนทั้ง สาม บ้านนะคะ ปีนี้ค่ะมันก็ด้วยความที่เป็น แปดสิบ ปีโรงเรียน Assumption Sriracha ถูกไหมคะ เราก็ได้ทำการรวบรวมนักเรียนทุกคนนะคะอ่าไม่ใช่ทุกคนสิคะเราคละนักเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนนก็ตามหรือว่านักกีฬาช้างเผือกช้างบ้าน หรือแม้กระทั่งนักเรียนไปกลับทุกคนเนี่ยมาอยู่รวมกับสีฟ้า ต้องบอกเลยว่าปีนี้ปังจึ้งแน่นอนค่ะ
โอเคครับผมขอให้ขิงสีตัวเองหน่อยตอนนี้สีเรามีอะไรโดดเด่นบ้าง
ปีนี้มีลีด ปีนี้เพจเราก็พร้อม นักกีฬาเราก็พร้อมเช่นกันครับผม
โอเคครับผมขอปิดท้ายด้วยหนึ่งประโยคที่ฝากบอกสีอื่นครับผม
Watch out นะคะ
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่สีอะไรครับ
สีม่วงค่ะ
มีชื่ออะไรครับผม
มิดกิ้งค่ะ
ตอนนี้สีม่วงมีการเตรียมความพร้อมไงบ้างครับ
เตรียมความพร้อมไว้หลายอย่างเลยนะคะ ทางด้านสแตนเชียร์เพลงเราแน่นมากเลยนะคะ เอ่อทั้งท่าทางทั้ง prop stand นะคะ ทุกอย่างปังหมดเลยค่ะ
แล้วตอนนี้สีม่วงมี concept ไงครับผม
concept ของเรานะคะ เอาไว้ดูหน้างานดีกว่านะคะ เวลานี้กีฬาดี ลีดก็ปังกองเชียร์ก็ปังต้องสีม่วงเท่านั้นค่ะ
เนื่องด้วย แปดสิบ ปีอัสสัมชัญศรีราชา สีม่วงแตกต่างจากปีก่อนไงครับผม
อ่ะเนื่องด้วยนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับ แปดสิบ ปีโรงเรียน Assumption Sriracha เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นอะไรที่ใหม่หมดทุกอย่างค่ะ ทุกอย่างก็คือต้องเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์หน้างานเท่านั้นค่ะ
โอเค ขอให้มิดขิงสีตัวเองหน่อย ตอนนี้เรามีอะไรเด่น โชว์คนอื่นบ้าง
เอ่อสีสำหรับสีม่วงนะคะ กีฬาดี leader ปัง สแตนดี เอ่อ สวัสดิการเลิศ สีม่วงเท่านั้นค่ะ
โอเคครับผม สุดท้าย ขอให้มิดฝากหนึ่งประโยคบอกสีอื่นหน่อย
กีฬาสีแพ้ไม่เป็นไร ขอแค่ชนะใจเธอก็พอค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแบงค์ค่ะ
มอนสเตอร์เหนือครับ
ตอนนี้ผมอยู่สีอะไรครับ
อยู่กับสีเหลืองค่ะ
ตอนนี้สีเหลืองมีการเตรียมความพร้อมไงบ้างครับผม
มีการเตรียมความพร้อมในหลายด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้าน head ด้านสแตนต่างๆ ด้านพาเลทค่ะ ในหลาย ๆ ด้านเลย
แล้วตอนนี้ Concept ของสีเหลืองปีนี้เป็นไงครับผม
เกี่ยวกับเทพค่ะ เป็นเทพแห่งแสงอาทิตย์ค่ะ
โอเค เนื่องด้วย แปดสิบ ปีอัสสัมชัญศรีราชาสีเหลืองแตกต่างจากปีก่อนไงครับผม
แตกต่างในหลายด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านด้านเชียร์ ด้านท่าลีดค่ะ ทุกอย่างมีการปรับเปลี่ยนหมดเลยค่ะ ได้เจอกับอะไรใหม่ ๆ แน่นอนค่ะปีนี้
โอเคครับผม ขอขิงสีตัวเองหน่อย ตอนนี้เรามีอะไรขายของตัวเองบ้าง
เก็บไว้ก่อนละกัน รอดูวันจริงค่ะ
สุดท้ายครับผมขอหนึ่งประโยคฝากบอกสีอื่น
ปีนี้สีเหลืองจะมาเอาแชมป์สมัยที่สองค่ะ
จะถามหาซีทีเด็ดโบมาจะถามหา secret เพราะทีเด็ดอยู่สีเหลืองครับ
เย้ของครับเจอกัน สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อมาสเตอร์ใหม่ครับ
ชื่อเอริก้าค่ะ
ชื่อภูรินครับ
แล้วตอนนี้ผมอยู่กับสีอะไรครับผม
โห อย่างนี้ต้องรู้แล้วว่าต้องอยู่กับสีน้ำเงินแน่นอน
โอเคครับผม ตอนนี้สีน้ำเงินมีการเตรียมความพร้อมไงบ้างครับผม
โหสำหรับการเตรียมความพร้อมของเราก็เตรียมไปหลายฝ่ายเลย เพราะว่าไม่ว่าสวัสดิการเราก็เข้มแข็งมากปีนี้ส่วนของกีฬากีฬาเราก็สู้เต็มที่ แม้รางวัลเราจะได้บ้างไม่ได้บ้างก็เด็กๆเรามีส่วนร่วมเต็มที่แล้วก็กองเชียร์ของเราน้องๆของเราวันนี้ปีนี้ก็น่ารักดีกว่าทุกๆปีแน่นอน
โอเคครับผม แล้ว Concept ปีนี้สีน้ำเงินคือ Concept อะไรครับผม
คือ Under the Sea ค่ะก็คือความมาจากใต้ท้องทะเล อยากรู้อยากรู้ต้องมารอดูวันจริงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ
โจผมแล้วเนื่องด้วย แปดสิบ ปีอัสสัมชัญศรีราชา สีน้ำเงินมีอะไรแตกต่างกับปีก่อนๆครับผม
สำหรับความแตกต่างปีนี้ Concept ยังอยู่ในท้องทะเลเหมือนเดิม แต่ปีที่แล้วเรามาในธีมโพไซดอน
ใช่
เทพแห่งท้องทะเล แต่ปีนี้เรามาอยู่ในความลึกลับที่มัน secret สุดๆที่สีขนาดสีน้ำเงินเราก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร ต้องรอดูวันจริงแล้วอยากให้ทุกคนติดตามว่าเฮ้ยเราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง
ใช่
โอเคครับผมขิงสีตัวเองหน่อย ตอนนี้มีอะไรอยากขายของบ้าง
ก็หาสีเราเป็นสีที่แจกน้ำเก่งก็คือหิวน้ำมาสีนี้ได้ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะเจอทุกสีในสนามแบบเต็มที่เต็มที่
ครับผมสุดท้ายขอทิ้งหนึ่งประโยคบอกสีอื่นๆหน่อยจากสีน้ำเงินครับผม
ของจริงอะไม่ต้องพูดเยอะรอดูวันจริงเลยดีกว่า ค่อยมาว่ากัน
โจผมขอบคุณครับ